โอเคฮะแกสวัสดีฮะ วันนี้กับผมก็บอกเจ้าของเกมนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Roblox กับ map ของ Cheese Escape วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมของ Roblox นะฮะ ซึ่งก็ห่างหายจากเกม Friday Funkin' ไปสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะ วันนี้เราอยู่แบบ horror ที่มึง <laughs> เรียกกันแบบ horror เต็มปากวะเนี่ยแต่อาจจะ horror อยู่แหละแบบมีคนกลัวหนูไงมีคนแบบกลัวหนู oh my god ตามึงถลนด้วยตาสีเขียวเลยตัวยังใหญ่เลย วันนี้เนี่ยเราอยู่ในแบบหนึ่งที่เพิ่งมาได้ประมาณโอ๊ยก็นานแล้วนะเดี๋ยวนะเอ้ยก็นานแล้วก็นานแล้วเรื่องกันเลยก็คือเราจะต้องเข้าไปในเขาวงกตอันหนึ่งที่มีหนูยักษ์วิ่งไล่ตามอยู่เราต้องเก็บชีสให้ครบฮะเพราะงั้นเราก็ไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงปะทำไมกูเสียงลิ้นภายในเลยวะเนี่ย เฮ้ย ไอเสียงไอ้นี่มึงยังมาอีกเหรอไออะไรวะไออโลนนี่ทามอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงประมาณนี้เลยกันนะเดี๋ยวเสียงเพลงดังไปกูโดนลิขสิทธิ์อีก เราเข้ามากันแล้วฮะเสียงเชี่ยเลยวะ อ๋ออะไรอ่ะมึงแทะ ฮะ มึงแทะชีสเหรอว่าเนื้อเสียงมันเบาเกิน โอ้โหอันนี้ก็ดังไปปิดเพลงได้ไหมเนี่ยกดปิดเพลงได้ไหม ไม่ได้เหรอ เชี่ยเลยวะมึงทำอะไรเพื่อน มึงแทะชีสอ๋อคือต้องกินชีส ชีส ชีส โอ้ เรามากันแล้วครับผม ไอ้เชี่ยแล้วแม่งโอ้โห แต่มันมืดด้วยแฮะอ๋อนี่ไง อันนี้คือชีสเราต้องเก็บเหรอ Extra Life อันนี้ถึงจะเป็นของจริงใช่อ๋อเนี่ยมัน safe zone อยู่โถ่เอ้ยอะไร อะไร นี่อะไรอ่ะ
Hello.
โอ้ยเอามันเป็นอะไรนี่มาโอ้โหรัตทุย รัตทุย มึงไม่ไปทำกับข้าวเหมือนเดิมว่ามึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า โอ้ รัตทุยเวอร์ชันนี้ไม่ทำกับข้าวฮะ มันจะฆ่าคนเอาเฮ้ยอะไรวะ เหมือนกับว่ามันจะอ๋อ มันจะมีสายปิดไปอยู่ฮะเอาต้องไปกดเปิดเหรอเหี้ยหนูจี๊ดหนูจี๊ดพิทักษ์โลกโอ้ยต้องหากุญแจด้วย แต่มันมีแค่ตัวเดียวเลขอย่างหนึ่งคือ ความน่ากลัวมึงเอ้ยนี่ไง 1/9แล้วต้องหา9อันเลยเหรอแต่ว่ามันไม่ได้คนอื่นอ่ะคือมันไม่ได้วิ่งไล่เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวด้วยเดี๋ยวมันอยู่แถวนี้วะ เจ๊มึงมืดแล้วมึงหัวเราะเลยเหรอเชี่ยเลยวะเนี่ยหนูเฮียเลยวะเนี่ยฮอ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 ด้วย มันวิ่งไล่กูมันวิ่งไล่กูโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ วิ่งวิ่งเพื่อนวิ่ง มึงวิ่งเลยมึงวิ่งโอ้โหไอ้อะไรอะไรโอ้โหไม่ ตายกู ไปแล้วอ๋อตรงนี้คือเราเอาไว้จูงหนีได้เหรอ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ากระจอก ตัวใหญ่เกินไปแล้วมึงกินชีสเยอะไง โอ้ อีกหนึ่งเจอละ 2/9ไม่เลวนี่ แน่นอน เป็นชาวไร่นะเว้ย ชาวไร่แต่เขา <laughs> ชาวไร่ที่ถูกไล่ไอ้เหี้ย แล้วโอ้โห เดี๋ยวนะทางตรง ไม่ตามแล้ววะ ก็ไม่ตามเราแบบสุด โอ้โอ้นี่กุญแจ 3/9นะฮะนายซื้อ กรีนคี <laughs> มีเสียงคนตายด้วย แล้วขึ้นมาหนีตรงนี้ได้เหรอ เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูรู้สึกทำไมเหมือนแล้วว่ามันจะมีตัวอื่นมาเลยวะเออว่ะทำไมมันดูเป็นโซนแยกกันเลยอะ ไม่รู้ว่าอะไรเอามันมาไว้ที่นี่แล้วเนี่ยอ่ะ เฮ้ย โหดน่ากลัว เอ้า อะไรวะเนี่ย มันอ๋อตกใจโอเคคีนคี ใส่ไป อู้เฮ้ยอะไรอะ เอ้า What the fuck เดาสี่ตัวเลขเหรอเอาตามเรียงกันได้กันนะ2483เชี่ยเลยวะเนี่ย ไม่ได้เหรอ4283ไม่ได้ เชี่ยเลยวะเนี่ย3842 38โอ้เมาส์มันเร็วมาก42อ๋อ โอ้ กูไปเจออะไรวะเนี่ยอ๋อในอันนั้นมันออกกูนึกว่าโอ้ oh my god ถึงมันจะดูเป็นฮาฮาแต่แม่งก็มี อะไร อย่างอะไร อ๋อ โอ้กูนึกว่าจะมีอะไรรอกูอยู่โอ้มีลำโพงด้วยอะไรอ่ะแดกโคลาซะหน่อยชื่นใจ โอ้เอ้ยเอ้า เราจะต้อง ลืมหยิบกุญแจมาชิบหายเอาวน เอามันกลับมา save กูยังลืมหยิบกุญแจมาโอ้โห เราจะทุยอย่าโมโอ้ยโยอย่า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 นี่ชีดอ๋อ ไม่ ดานุน ไปเพื่อนนี่มันอยู่ตรงนั้น โอ้ กูขนลุกไอ้เชี่ยเอ้ยตัวหลัวตัวชีดทุยในช่วยกูขนลุกได้แล้วเนี่ยกูนึกว่าจะเจออะไรตอนแรกชิบหายเลยกูเก่งรอเลย เก่งดากรอเลย ต้องกลับมาเอากุญแจ อ้าวโอเคอันนี้ดีมากเรามาให้เลย ไป เฮ้ย เรามาตรงไหนวะเนี่ยคราวนี้ obby เหรอ ทำไมต้องให้กูทำ obby ก่อนเดี๋ยววะเนี่ยอ้าว เชี่ยแล้วกู the best of obby เนี่ยกู เกือบไปชิบหายโอ้โหมีอีกเหรอ กูต้องตายอยู่ตรงนี้แน่เลยใน6อันแล้วฮะ How are you? I'm fine, thank you, and you? Goodbye. โอเคแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ฮะ แล้วตรงนั้นมีกุญแจสีม่วงแล้วกูต้องเอาทำยังไงวะเนี่ย ไปไม่ได้ด้วย งั้นต้องไปหาห้องที่มันเป็นกุญแจสีแดงก่อนโอ้ยกูรอดเราเจอวะเนี่ย คือแม่งดูน่ากลัวนะแต่พอมันวิ่งไล่คนอื่นได้ด้วยแล้วมันไม่ได้ตามเราคนเดียวอ่ะแม่งมันจะกลายเป็นดูฮาทันทีเลยมีไอ้เมื่อกี้อ่ะดูน่ากลัวอยู่ที่มันบิวแบบมันบิวฉากขึ้นมานึกว่าจะมีแบบหนูร่างดำรอแดกหัวกูอะไรมานี้อ๋อนี่ชิ้นไม้งั้นแสดงว่ากูต้องกลับไปที่ประตูเขียวอีกรอบหนึ่งโอเคมันเป็น step ทำไมเสียงมันรู้สึกมัน surrounding อย่างว่าโอเคฮะเจออันละ7แล้วเยี่ยม เจ๋งดีนี่ เหลือแค่2อันเองอะ แสดงว่ามันต้องอยู่ในไอ้นี่ มาฮะตรงนี้โอเควางไม้ไปแล้วก็จะได้กุญแจสีม่วงมาแต่เรายังไม่เคยเจอห้องสีม่วงเลยนะ ไอ้ผู้หญิง อ้าวมันแยกกันด้วยว่ะคือมันไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ด้วย ฮ่าฮ่า ไอ้โอ้ โอ้โอ้จ้าจ้าแล้วตะตุยจ้า ฮ่าฮ่าโอ้ กูไม่น่าเลย อ๋อ โอเคกูวิ่งมาตั้งนานมันคือจุดที่เราเมาชีสตอนแรกเว้ยตรงที่มันมีกุญแจสีเขียวแล้วเราวิ่งขึ้นมาตรงนี้อ่ะ คือมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีช่องกุญแจสีม่วงกูลืมได้ไงว่าได้คือเหมือนกับว่ากูก็เคยพูดอยู่นะว่าตรงนี้มีช่องกุญแจสีม่วงอยู่ โอเคมา นี่เราก็จะมาตรงนี้อ๋อคือผมไปเก็บอันนี้มาไว้ผมกูนึกว่าต้องใช้ตรงนี้ไม่ใช่โอเคมา กดแล้วมันจะมีอ๋อพอกดตรงนี้แล้วมันจะมีจับเวลาเว้ยเราต้องรีบไปเก็บตรงนั้นโอเคปึ๊บไป ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ววิ่งไปวิ่งไป วิ่งตามเชือกไปฮะวิ่งตามเชือกไปเฮ้ยเป็นใช่ดีกว่าตรงปีกทางนึงปลืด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 ตรงนี้ อันก็ครบแล้วดิ ครบแล้วเนี่ยครบแล้ว แล้วก็อยู่ท้ายแล้วก็จะไปออกใช่ไหมเย่ประตูเปิดแล้วระวังด้วยเหรอหมายความว่าไง ต้องระวังดอกเว้ยไอ้หนูจี๊ดแล้วคือตอนนั้นมันทำอะไรแล้วเราไม่ได้หรอกมันแค่หนูจี๊ดก็โง่ตัวหนึ่งที่ เป็นหนู เมายาน่ะ ว้าวกูชนะแล้ว ดื่มน้ำโค้กก่อนให้ชื่นใจ ไป จุดจุดจุด จุดจุด <coughs> ยิ้มยิ้มแฉ่ง ฮะ คุณถูกเตะออกจากเกมเพราะว่าคุณจบเกมนี้แล้ว หา อันนี้คือจบแล้วอ่ะ จบแล้วอ่ะ <laughs> มันให้มีชีตด้วย เฮ้ยมันก็ดูเล่นไม่ยากมันก็ <laughs> ดูเล่นไม่ยากนะเนี่ย ก็โอเคครับพอจบไปแล้วสำหรับแมปของ Cheese Escape หรือว่าวิ่งหนีจากโนบานั่นเอง จะทุย